สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ป้าจะมาถ่ายเพื่อนๆเบิ่งถึงมดแดงไฟนะคะ ที่อยู่โคนของต้นพุทราเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเพื่อนๆที่ป้าบอกว่า มดคันไฟนะคะ มันจะมาขึ้นต้นของพุทราในช่วงระยะเป็นดอกนะคะเพื่อนๆ นี่ป้ากะกำจัดอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะ แต่มันกะบ่เบิด นี่ค่ะ มันจะมาอยู่โคนแล้วกะ ช่วงนี้มันกะอากาศค่ำแล้วนะคะ มดแดงไฟนี่กะจะลงมาพื้นแล้ว แต่ตอนช่วงเที่ยงเนาะค่ะที่ป้ามา นะคะ จะเห็นเพื่อนๆเบิ่ง นะคะ ตอนเที่ยงที่ป้ามาเนาะค่ะ เห็นมดคันไฟน่ะ ขึ้นถึงต้นพุทราเลยนะคะเพื่อนๆ กำลังจะขึ้นต้นพุทรา เพราะว่า มันจะเข้าไป อาศัยอยู่ใต้ใบนะคะ ตอนนั้นต้นนี้ก็หนากว่านี้ป้าก็เลยมาเอา ใบที่มันหนาออกนะคะเพื่อนๆ ที่ป้าถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งมดคันไฟนี่เพราะว่า มี เพื่อนในช่องเฮานะคะ บางท่านเพิ่นก็มาบอก เคล็ดลับในการปราบมดแดงไฟแล้วนะคะเพื่อนๆก็ขอ ขอบคุณเพิ่นนะคะ ฮักจะกำจัด มดคันไฟนะคะมดแดงไฟนี่ล่ะ ได้โดยการ ใส่แป้งนะคะเพื่อนๆ แป้งที่ สำหรับโรยเห็บหมานะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นกลิ่นหอมอยู่เด้อค่ะ แป้งที่เอามาโรยเห็บหมา เอามาโรยไว้รอบโคนต้นเลยนะคะเพื่อนๆ จะซอยให้มดแดงไฟนี่ หนีจาก ต้นพุทราของเฮานะคะเพื่อนๆ จะบ่มีมดแดงไฟมารบกวนเลยนะคะก็ขอขอบคุณเพิ่นนะคะที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอก ก็ซอยๆกันเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคน ถ้าผู้ใดรู้จักสิ่งใดดีๆก็ บอกเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเป็นต้นที่ป้า แต่งใบออกแล้วนะคะบ่ให้หนาหลาย ถ้าต้นหนาหลายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แบบต้นนี้นะคะเพื่อนๆป้าว่าเขาแต่งออกดีกว่านะคะ เพื่อนๆมันหนา และยอดก็งามงามอยู่ค่ะงามอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้ใหญ่เนาะค่ะเพื่อนๆ มันเป็นยอดที่ใบงามนะคะเพื่อนๆเป็นยอดที่ใบงาม แต่ยอดที่ เป็นกิ่งนะจะใหญ่นี่ ก็บ่หลายกิ่ง จะเป็น ยอดที่เป็น ใบงามแต่ กิ่งอยากน้อยนี่หลายนะคะเดี๋ยวป้าจะมาเอาออกนี่มื้อหน้านะคะพาเพื่อนๆมาออกนำกัน ว่าเอาออกกิ่งใดออกจะพอดีนะคะ จะได้ ให้กิ่งที่สมบูรณ์น่ะ ได้เจริญได้เติบโตได้เต็มที่นะคะเพื่อนๆ ป้าจะถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่ง ไป รอบๆสวนนะคะพอป้า มาสวนมื้อนี้ ป้าไปเห็นไข่ของ หนอนนะคะเพื่อนๆ ใบงิกๆงอๆแบบนี้ก็เอาออกเลยนะคะเพื่อนๆเด็ดออกเลยเพราะว่าหนอนจะมาซ่อนได้นะคะเพื่อนๆป้าจะพาไปเบิ่ง ต้นที่ป้าเห็นไข่นะคะเห็นไข่หนอน แล้วก็มีต้นที่ป้าเห็นโตหนอนพร้อมนะคะ ต้นนี้ป้าก็แต่งไปแล้วนะคะเพื่อนๆป้าเห็นมันงามป้าก็ อยากถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งไปนำนะคะ ยอดของเฮานะคะเพื่อนๆกิ่งพันธุ์พุทราจังมาลุ้นกันเบิ่งนะคะว่าในระยะเวลา2 เดือนนี้ ป้าจะเห็นดอกพุทราบ่นะคะ นี่ก็เดือนกว่าแล้ว ก็อีกบ่ดนนะคะเพื่อนๆ อีกบ่ดนเฮาก็จะเห็น ดอกแล้วถ้าตาม ที่เฮากำหนดไว้นะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ยอดกะ นี่ค่ะป้าที่ป้าว่าเอาอยากเอาไว้หน่อยเพราะป้าอยากเห็นเป็นยอดในลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆถ้าบ่ออกป้าคิดว่ามันจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นใบงาม แต่กิ่งก็อาจจะบ่ค่อยใหญ่เนาะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าต้นเฮามันยังเป็น ก็คือว่าถือว่าทำสาวในต้นที่น้อยอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆ มันก็ต้อง ไว้กิ่ง ที่ ได้คัด นะคะเพื่อนๆได้คัดเอา ตอนนั้นป้ามา เห็นหนอนอยู่ในใบเลยนะคะอยู่ในใบของพุทราเลย ป้าจำบ่ได้แล้วค่ะว่าต้นใด เดี๋ยวป้าเบิ่งอีกก่อน ป้าเห็นหนอนอยู่ในใบพุทราป้าก็เลยว่าเอา เดี๋ยวป้าจะถ่ายเพื่อนๆเบิ่งนะคะเพื่อนๆเห็นแล้วค่ะต้นนี้ค่ะ เป็นตัวหนอนเลยนะคะเพื่อนๆนะคะถ้าเราเบิ่งดูๆเบิ่งเรื่อยๆเราก็จะบ่ได้ ค่อยได้ฉีดยานะคะนี่คือตัวหนอนนะคะอยู่ในใบพุทราถ้าเพื่อนๆบ่ มาเอาออกนะคะ แต่ต้นตัวนี้มันตายแล้วล่ะ ป้าจัดการบีบมันแล้ว บีบก่อนที่จะแกะใบออกมานะคะ ก็คือแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราบ่ออกมันจะขยายพันธุ์เร็วนะคะ คือใบจะขาดไปหลาย ถ้าเห็นก่อนเราออกก่อนจั่งซี้ก็ช่วยให้เราได้ยอดพุทราที่งามนะคะ โดยที่บ่ถูกหนอนทำลายนะคะเพื่อนๆ นี่คือใบที่เป็นตัวหนอนนะคะเพื่อนๆ ใบที่เป็นตัวหนอน เดี๋ยวป้าจะพาไปเบิ่งต้นที่เป็นไข่หนอนนะคะเพื่อนๆ ที่เป็นฝักที่ป้าเว้าสู่เพื่อนๆฟัง ตอนนั้นมันอยู่เทิงใบพุทรานะคะ ตอนที่ป้าถ่ายให้เบิ่งคลิปก่อนนี้ สำหรับคลิปนี้ที่ป้าถ่ายให้เบิ่ง มันจะอยู่ข้างล่างของใบพุทรานะคะเพื่อน ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ป้าจำได้แล้ว มันจะอยู่ใกล้กับ เดี๋ยวป้าจะเอากิ่งออกให้เพื่อนๆเบิ่ง นี่ค่ะเพื่อนๆ ฝักของหนอนนะคะ แต่ป้าก็บ่ฮู้ว่าเป็นแมลงชนิดใดหรอกค่ะ แต่ฮู้ว่าอันนี้มันจะทำลายต้นใบพุทราของเฮาอยู่เด้อค่ะ ต้นพุทราใบพุทราของเฮาอยู่ เฮาต้องกำจัดออกนะคะเพื่อนๆ ต้องหมั่นเบิ่งเนาะค่ะ หมั่นเบิ่งอยู่เรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ แต่มันก็เห็นด้วยชัดเจน สายตาเปล่าชัดเจนค่ะ คือเบิ่งเรื่อยๆก็คือรักษาได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ แบบนี้ละ เฮาก็เด็ดออกเลยนะคะเพื่อนๆ ที่ต้นนี้อยู่ใกล้ต้นผักอีตู่พร้อมนะคะเพื่อน ผักอีตู่ต้นนี้ป้าบ่ได้เอามาปลูกนะคะนี่ มันเกิดขึ้นมาเอง อาจจะมาจากอาหารที่เอามากินก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือว่าเป็นของพ่อใหญ่ที่เพิ่นเอาในมันมาหว่านก็บ่ฮู้นะคะเพื่อนๆ แต่ต้นนี้ป้าบ่ได้เอามาปลูก แต่ป้าก็ยังบ่ได้เอาออก เพราะเห็นมันเป็นต้นที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ ก็เลยบ่เอาออกนะคะ ก็เลยคงอยู่คู่กันไปเลย กับต้นพุทราของเรา สำหรับคลิปนี้ป้าก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งถึงปัญหาที่มีแมลงรบกวนนะคะ สำหรับมดคันไฟ เฮาก็ได้วิธีแล้วที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพิ่น แล้วก็เรื่องของหนอนนะคะ หนอนที่ป้าเอาให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่นั่นล่ะ อยู่ใบของต้นนั่นเนาะค่ะ แล้วก็รังของไข่เนาะค่ะ ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพื่อนๆ จะได้รักษากันทัน ถ้ามีหลายแล้วเฮาก็ได้ใช้สารเคมีก็บ่ค่อยดีนะคะ ก็พยายามใส่ให้น้อยที่สุด ก็ถือว่าสำหรับป้าขนาดของกิ่งของง่าพุทรานี่ก็เป็นที่ป้าก็พอใจเด้อค่ะ ถือว่าสมบูรณ์อยู่ ก็จั่งมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเพื่อนๆ ว่าถ้าถึงเวลา 2 เดือน เราจะเห็นยอดของพุทราบ่นะคะ มาเบิ่งต้นนี้ก็ยังเห็นแมลงอีกเนาะค่ะเพื่อนๆ แมลงอยู่ในใบของพุทรานะคะ เพื่อนๆ ยังเห็นนะคะ จะอยู่แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ถ้าไผเข้าสวนดูก็จะเห็นเนาะค่ะ เพราะเฮากะยังเป็นสวนที่ใบบ่ทันหลาย ก็คอยรักษาไปนำนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชม เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ ยอดนี้ยาวแล้ว จะเห็นดอกบ่นะคะ ภายในระยะเวลา 2 เดือน ขอบคุณที่รับชมค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จั่งเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆ